นมโรงเรียนตอนนี้แยกให้ชัดมี2กรณี กรณีที่ขอนแก่นก่อนก็คือเด็กรับประทานไปแล้วท้องเสีย
ค่ะ ท้องเสีย
อีกกรณีหนึ่งคือที่ชายแดนของเรานะครับบริเวณวังน้ำเย็น ที่มีนมไปโผล่อยู่ที่กัมพูชานะครับดูกันทีละเรื่องวันนี้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ที่ขอนแก่นก่อนครับหลังจากที่เกิดเหตุเด็กนักเรียนดื่มนมโรงเรียนแล้วท้องเสียนะครับยืนยันจะตัดสิทธิ์โควต้านมโรงเรียน 5% ของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นด้วยนะครับก็พูดถึงภาพรวมของปัญหาเรื่อง นมโรงเรียนคุณธีรพัฒน์ประยุรสิทธิ์ครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าบ่ายวันนี้จะไปดูที่ขอนแก่นหน่อยครับหลังจากที่เด็กรับประทานนมแล้วก็ท้องเสียจะไปคุยกับมิลบอร์ดของจังหวัดมีผู้ว่าราชการจังหวัดของขอนแก่นเป็นประธานไปดูกระบวนการในการผลิตนมด้วยที่สหกรณ์โคนมจังหวัดขอนแก่นรวมถึงตรวจสอบสถานที่เก็บนมระบบขนส่งว่ามีตรงไหนบกพร่องหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
พูดถึงกรณีของประธานสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นนายอำนวยธงก๊กที่ยอมรับว่าคือผลิตนมออกมาเกินพอเกินก็เลยเอาไปขายที่ฝั่งกัมพูชาโดยอ้างอิงด้วยนะครับบอกว่าที่ห้ามจำหน่ายเนี่ยคือห้ามจำหน่ายในไทยไม่ได้ห้ามจำหน่ายในต่างประเทศ
ค่ะ โอ้โหอันนี้มิวบอร์ดก็เลยต้องลงไปตรวจสอบนะคะว่าเกิดเรื่องนี้ได้อย่างไรตีความกันยังไงนะคะเตรียมจะตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงภายใน7วันเพราะว่าตามหลักเกณฑ์แล้วมีข้อห้ามชัดเจนนะคะไม่ให้นำนมตรานมโรงเรียนไปใช้นอกประเทศจึงต้องพิจารณาเรื่องการลดสิทธิ์ 5% ของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นรวมถึงโทษอื่นๆด้วยค่ะส่วนกรณีที่นายอำนวยนะคะที่เป็นประธานสหกรณ์แห่งนี้ขู่ฟ้องกระทรวงเกษตรหากตัดสิทธิ์ 5% ก็จะทำให้ตนเองได้รับความเสียหายและอาจจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยนะคะในเงื่อนไขหลักนมโรงเรียนที่บอกว่าไม่ควรส่งออกไปต่างประเทศแต่ถ้าเป็นนมพาณิชย์ทำได้โดยใช้ตราของผู้ประกอบการเองเมื่อมาเกิดเรื่องการขายนมโรงเรียนให้กับกัมพูชาเป็นเรื่องที่ต้องดูเพราะว่ามีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วมีการขออนุญาตก่อนหรือไม่เพราะถ้าอยู่ภายใต้แบรนด์นมโรงเรียนการดำเนินการต่างๆก็ต้องอยู่ภายใต้มิลบอร์ดเท่านั้นค่ะ
ครับ ครับ